สวัสดีค่ะ ชาวราศี กันย์ลัคนากันย์นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ คอนเทนต์นี้จะเป็นการเจาะประเด็นความรักล้วนๆเลยนะคะ ของชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 กันยายนไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ใครที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยรับชมได้นะคะ มาช้าต้องขออภัยนะคะ ติดเดินทางต่างประเทศค่ะนะคะก็คือความตั้งใจเนาะหอบไพ่นะคะ น้ำหนักก็เยอะเหมือนกันนะ กินพื้นที่กระเป๋านะคะ ตั้งใจจะไปทำงานให้นะคะ ในระหว่างที่พักอยู่ในโรงแรมนะแต่พอทำแล้วแบบเหมือนรวนอะเหมือนคนพูดไม่รู้เรื่องนะคะ รู้สึกพลังงานเสีย อาจจะด้วยเหนื่อยในเรื่องของการเดินทางเนาะ สภาพอากาศอะไรก็แล้วแต่รู้สึกแบบ กลับมาทำให้ใหม่ดีกว่า ช้าหน่อยแต่เน้นคุณภาพเนาะ channel นี้นะคะ ต้องขออภัยกับแฟนๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้อ้อเดินทางเยอะมากๆนะ เดี๋ยวก็จะมีอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีต่างประเทศอีกนะคะมาดูกันนะคะว่าดวงความรักของชาวราศีกันย์เป็นยังไงนะคะ พลังงานไพ่ของคุณนะจริงๆผลของการทำนายดวง คุณไม่ต้องกังวลนะ มาช้าแต่ก็ยัง cover อยู่ในระยะเวลา 1 เดือนเหมือนเดิมนะคะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 10 มีนาคม 2567 นะคะ เป็นระยะเวลา 1 เดือนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ขออนุญาตปิดไฟนะ แสบตามากนะคะ ทั้งหมด 10 ใบนะคะ 1 นะคะ 2 3 นะคะ 4 ค่ะ 5 6 นะคะ 7 ค่ะ 8 9 นะคะ ใบสุดท้ายใบที่ 10 นะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในด้านของสิ่งต่างๆนะคะ จากหน้าไพ่ขึ้นมาไพ่1ถ้วยนะคะ พลังงานของ1ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นในแง่ของความรู้สึกที่มีความสุข ความปิติ ความปลาบปลื้ม คุณอาจจะเข้าถึงการบรรลุทางธรรมไหม จริงๆไพ่สี่เหรียญนะอาจจะไม่ได้สื่อถึงธรรมะโดยตรง แต่มันมองไปในแง่ของการรักษาสภาพจิตใจให้มีความสุข ให้มีความสงบ การรักษาพื้นที่แห่งความปลอดภัยของตัวเองเอาไว้ก็ได้ เหมือนคุณกำลังเริ่มใหม่หมดเลยอะในแง่ของการวางแนวคิดที่มันรัดกุมมากยิ่งขึ้น รักษาพื้นที่ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ King of Pentacles คุณเป็นผู้ที่มั่งคั่งในเรื่องของการเงิน การงาน เป็นคนที่สู้นะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง คำพูดคำจาอาจจะดูรุนแรง รุนแรงในที่นี้คือดูตรงนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีความก้าวร้าวอะไรนะคะ แค่ดูเป็นคนชัดเจนในจุดยืนของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้น ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิตของคุณมากเกินไป มันเป็นสถานการณ์ของการปิดนะ ปิดทึบไปเลยนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้า 9ไม้เท้านะคะ Justice นะแล้วก็จบที่ Nine of Pentacles นะคะด้วยพลังงานโดยรวมของชาวราศีกันย์เป็นช่วงเวลาที่คุณให้ความสำคัญเรื่องของเงินเงินทองทองหน้าที่การงานที่อยากจะให้ทุกอย่างมันมั่นคงมันลงตัวใจของคุณตอนนี้อาจจะไม่ได้รู้สึก คิดอะไรมากเกินไป Justice คือการวางแผนชีวิตหรือการพยายามวางความรู้สึกของตัวเองให้เป็นกลางมากที่สุดเนาะไม่มากไม่น้อยจนเกินไประมัดระวังวาจาคำพูดระมัดระวังในเรื่องของความคิดของตัวเองด้วยเหมือนคุณ control ตัวเองได้ดีมากนะคะในเดือนนี้รู้สึกว่าเหมือนคุณอาจจะผ่านช่วงเวลาของการต่อสู้ในเรื่องของหน้าที่การงานภารกิจกับความรักต่างๆคุณรู้สึกคุณเหนื่อยอะคุณเหนื่อยกับตรงนั้นเยอะเกินไปแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่อยากให้ใครรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เพราะสี่เหรียญคือคุณปิดทึบไปเลยอะค่ะพื้นที่ของความส่วนตัวบ้านไม่ต้อนรับใครนะคะเหมือนคนไม่รับแขกแต่คุณก็มีเหตุผลของคุณนะเพราะคุณไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับคุณมากจนเกินไปอะนะคะ ไม่อยากให้ใครเห็นว่าคุณอยู่ยังไงคุณใช้ชีวิตอย่างไรคุณเดินทางไปไหนเหมือนคุณจะไม่มีความเคลื่อนไหวให้ผู้คนได้เห็นว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเป็นการแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเวอร์ชันที่คุณรู้สึกว่าพื้นที่ของคุณเนี่ยมันแคบลงสังคมของคุณมันเล็กลงแต่มันปลอดภัยมากกว่าแต่ก่อนนะคะมันไม่มีการในเรื่องของการแข่งขันแย่งชิงด้วยเนาะ นี้ในความรู้สึกที่มีต่อความรักตอนนี้คุณหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองมากหวงแหนความรักมากๆหลายๆคนนะคุณเป็นคนที่อยากมีความรักแหละอยากประสบความสำเร็จแต่คุณอาจจะเดินช้ากับความรักไปหน่อยเพราะว่าการผ่านบททดสอบในความรักมาเยอะแล้วบทเรียนประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียเวลากับเหตุการณ์ตรงนี้เยอะไป นะคะขอลุยในเรื่องของการงานก่อนขอจัดสรรในเรื่องของระบบระเบียบทางการเงินของคุณใหม่ก่อนนะคะสำหรับคนโสดในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันลัคนากัน กำลังจะอยู่ใน energy ของโหมดของการเป็น คุณอาจจะมีความเป็นภาวะผู้นำสูงเนาะเป็นผู้นำครอบครัวเป็นคนที่จัดสรรนั่นนี่แต่ตอนนี้คุณอยากจะแยกตัวเองออกมาในแง่ของการอยากสร้างครอบครัวอยากมีความสุขอยากได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะสิ่งที่มองขึ้นมานะคะคุณอาจจะเป็นก้าวสำคัญในชีวิตของคุณค่ะไพ่เด็กถือเหรียญคุณอยากเจอใครสักคนหนึ่งที่มาในรูปแบบของความปลอดภัยความสบายใจหรือว่าค่อยๆคุยกันด้วยเหตุและผลไม่ต้องมีอารมณ์โมโหโทสะความรุนแรงนะคะเหตุการณ์ทางความรักนะบางคนนะ คุณอาจจะมีคนคุยมีคนพิเศษเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าเรียกว่าเป็นอะไรกันแต่ก็ต่อสู้อะไรต่อด้วยกันมาเยอะมากๆนะคะคุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานตามที่คุณคาดหวังไว้ก่อนนะคะราศีกันแล้ว step ในเรื่องของความรักมันจะตามมาในเดือนนี้มันอาจจะมีคนที่คุณได้ทำความรู้จักบ้างระดับเพียงผิวเผินนะเพราะด้วยสี่เหรียญคุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครมากนักนะคะระดับผิวเผินนะคะซึ่งเป็นการอยากจะเรียนรู้ระยะยาวยังไม่ได้มีความรู้สึกคิดถึง ยังไม่ได้มีความรู้สึกที่ต้องการนะคะหรือว่าเป็นพลังงานที่แบบ เราจะต้องโหยหาคนคนนี้มากนะคะ เพราะคุณแบบเหมือนกอดความรู้สึกของตัวเองไว้เยอะนะคะ อาจจะเจ็บมาเยอะเหมือนกัน แล้วทีนี้เรามาดูกันนะคะไพ่อยากจะขยายความต่อเหตุการณ์ความรักนี้ยังไง นะ ตอนนี้คุณแบบอยากอยู่กับความถูกต้อง ความชัดเจน ความยุติธรรมนะคะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะไพ่3ดาบนะคะ3ดาบ The Sun ขึ้นมานะคะ1ไม้เท้า คุณหันหลังให้ความเจ็บปวด ให้เรื่องราวอะไรบางอย่างที่มัน toxic มากๆ อยากให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เน้นความสบายใจอ่ะไม่อยากรับรู้เรื่องราวปัญหาของใคร เน้นแค่ว่าเราสบายใจก็พอนะคะเราจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะเราจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความรักของคุณไหมนะคะ ไพ่10ดาบนะคะ10ดาบเนาะ3ดาบขึ้นมานะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะแล้วก็1ไม้เท้า มันมีเกณฑ์นะคะที่อาจจะมากับโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นการงานใหม่การใช้ชีวิตแบบใหม่ใหม่สับๆเลยนะการเดินทางไกลนะคุณอาจจะได้เจอความสัมพันธ์แบบนี้เป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจมากๆเพราะคุณรู้สึกว่า คุณคุยกันรู้เรื่องคุณคุยกันถูกคอคุณได้แชร์ริ่งหรือคนคนนี้เป็นคนเก่งที่ถูกใจคุณเหมือนกันนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขเนาะ ทีนี้มันเป็นเก่าหรือใหม่ในนี้มันยังมีความคลุมเครือนะคะมันยังมีความคลุมเครือเพราะด้วยเก้าไม้เท้าคือ คนที่อยู่ใน ช่วงเวลาที่เป็นความเจ็บปวดแล้วมันกลายเป็นสี่ไม้เท้าคือความมั่นคงความพอดีนะคะเดี๋ยวขอดูก่อนเก่าหรือใหม่สามดาบการทะเลาะเบาะแว้งความเข้าอกเข้าใจแบบ เข้าใจผิดอ่ะอาจจะเป็นคนที่แบบคุณคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ไหมที่เคยมองข้ามต่อกันแต่มีเกณฑ์ที่แบบจะได้เป็นการสร้างสัมพันธ์ความรักที่อบอุ่นเน้นความเห็นอกเห็นใจเน้นการดูแลปรึกษาหารือหรือจะเป็นความรักที่มัน ดำเนินการไปแบบง่ายๆอ่ะไม่ต้องต่อสู้ไม่ต้องพยายามไม่ต้องรอคอยอะไรแล้วนะคะความรู้สึกมันชัดมากขึ้นว่ารักคนคนนี้หรือคนคนนี้รักคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นคนที่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณแต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์ทางความรักที่ไม่ดีกับคุณมาน่ะพวกคุณอาจจะแบบผ่านเรื่องไม่ดีด้วยกันมาเยอะพอสมควรนะคะถ้าบางคนแบบ รู้สึกเข็ดกับความรักแล้วอะนะคะคุณรู้สึกเข็ดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง นะคะ เข็ดแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าคุณจะเปิดใจในแง่ของการรับเป็นชู้สาวแต่คุณน่าจะได้เข้าสังคมใหม่ๆมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนเชิญไปทานข้าวไปเจอเพื่อนของเพื่อนไปเจอสังคมในเรื่องของงานสัมมนาไปเจอในเรื่องของเชิงธุรกิจอะไรต่างๆได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งการฮีลใจตัวเองในเรื่องของการนั่งสมาธิสวดมนต์การมองโลกแบบกลางๆไม่สุดโต่งไม่หลงเชื่อไม่งมงายเป็นพลังงานของความ ความแบบชัดเจนขึ้นนะคะเนาะคุณความชัดเจนขึ้น คุณมีโอกาสจะได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตาเพราะด้วยงานของคุณอะมันเป็นงานเดินทาง เป็นงานที่แบบบางคนเป็นเซลล์เนาะคุณจะต้องพบปะเจอลูกค้าหลายฝ่ายนะคะอ่ะมันก็ยังเป็นช่วงที่ยังไม่ได้เจอคนถูกใจซะทีเดียว ยังไม่ได้เจอคนถูกใจ ยังมองทุกอย่างเป็น connection ทางการงานอยู่นะคะ แค่ได้เจอสังคมที่มันมากมายหลากหลาย แต่คุณรู้สึกว่ายังไม่ได้ touch ใจมากเนาะ <laughs> กลางๆ วางตัวแบบกลางๆ มากๆเลยนะคะไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณอีกนะคะ อีกหนึ่งสำรับกับคุณนะ มันช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า อยากบริจาคอยากทำอะไรก็ได้นะ เป็นสายบุญนะคะ หรือหันหลังให้กับความรักก็ได้เพราะรู้สึกแบบ มัน toxic อะมันเหนื่อยอะค่ะ นะคะแต่ก็จะได้นะ มีเกณฑ์นะถ้าใครบางคนที่คุณสู้ความรักร่วมกันมานาน คุณอาจจะได้เจอความรักที่แบบเขากลับมาในเวอร์ชันที่ดูแลเอาใจใส่เข้าใจกันก็ได้ หรือเป็นความรักที่มี passion ต่อกันได้ นะคะ เรื่องราวในอดีตนะมันอาจจะเป็นความเจ็บปวดที่การต่อสู้มา สุดท้ายมันเป็นการแบบปรับปรุงอะนะคะที่จะทำให้รู้ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ คนคนนี้คือความรักที่ มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมากๆนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้เนาะนะคะทีนี้เรามาดูในความรักของสถานะ ของคู่ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คู่ที่ไม่ชัดเจนชาวราศีกันลัคนากันเป็นยังไงนะคะ คุณคุยอยู่กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไหมคะ หรือว่าเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภเขาค่อนข้างจะมีทิฐิในตัวเองสูงเพราะความมั่นใจนะคะ ด้วยหัวโขนที่เขาสวมอยู่ บทบาทหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จที่เขารู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากนะคะ คนคนนี้มันเหมือนจะกว้างก็ไม่กว้างนะหมายถึงจิตใจนะ <laughs> ยังมีความแคบอยู่เหมือนกันนะคะ เขาเป็นคนที่ใช้เหตุผลชัดเจนมาก ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่อ้อเห็นขึ้นมาจริงๆอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณมองความรักครั้งนี้มันดูมีกำแพง มันดูมีอุปสรรค มันมีสิ่งที่ถูกขัดขวางเยอะแยะไปหมดเลย เหนื่อยนะ อยากพักผ่อน อยากนอนเฉยๆแล้วนะคะ ไม่อยากจะคาดหวังแล้วนะคะ คุณเหมือนคนที่แบบ กลับมานะคะ อยู่กับครอบครัว อยู่กันในบ้านของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของความสงบ แต่ก็มีเกณฑ์ที่ พวกคุณทั้งคู่จะได้เริ่มต้น การแบบถ่ายทอดความรู้สึกที่แท้จริงออกมา ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ การแสดงความรัก การดูแล การเอาใจใส่ สี่เหรียญนะคะ มันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่มั่นคงกับความรักครั้งนี้แล้วอะจะไม่คิดทบทวนนานเกินไป หรือว่ารู้สึกว่าเราถูกทดสอบนะคะ ด้วย ในเรื่องของความเจ็บปวด ในเรื่องของเหตุการณ์ลบๆอ่ะมันนานเกินไปแล้วมันถึงเวลาที่จะทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันนะคะสี่เหรียญก็คือเป็นลักษณะของการอยากมีครอบครัว คุณอยากมีครอบครัว คุณอยากวางแผนชีวิต คุณอยากเริ่มต้นเก็บเงิน คุณไม่อยากรับผิดชอบปัญหาภาระอะไรที่เป็นเกี่ยวกับครอบครัวเครือญาติพี่น้องของคุณนะคะ แต่คุณอยากมีครอบครัวในเวอร์ชั่นคู่สามีภรรยานะคะ จังหวะเวลาเนี้ยมันเหมือนช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาที่ค่อยๆคิด ค่อยๆทบทวนไตร่ตรองเหมือนพวกคุณทั้งคู่ใจเย็นมากขึ้น อาจจะได้มีการส่งข้อมูลนะคะ ส่งข้อความแชท นะเป็นในเรื่องของการคืนดี การตกลงปรงใจนะคะมันรู้ตัวช้าเนาะแต่ก็ดีกว่าไม่รู้ตัวอะไรเลยนะคะ ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรในความรักครั้งนี้เลย เดินช้าหน่อยแต่มันมั่นคงนะคะ บวกกับหน้าที่การงานมันอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังจะประสบความสำเร็จด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เขารู้สึกยังไง คนคนนี้นะคะ อาจจะเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้เยอะนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่10ดาบขึ้นมา10ดาบคือคนที่จุกมากนะ แสนสาหัสนะคะเขาอาจจะรอคอยคุณมานานมากๆ เพราะว่าตัวคุณไม่ทำอะไรในความรักครั้งนี้เลย เป็นคนที่แบบว่าจะสนใจงานหน้าที่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วเขาก็เหมือนคนที่รับอะไรแทนคุณเยอะเหมือนกัน นะคะ คนคนนี้คุณกับคนคนนี้ยังหนีกันไม่พ้นนะคะ ยังมีอะไรที่จะต้องถูกดึงเข้ามา แบบมันเป็นความรักที่แบบดูจริงจังนะ ไม่สามารถที่จะทำอะไรเล่นๆเล่นกับความรู้สึกของกันและกันได้แล้ว เป็นช่วงเวลาที่จะชัดเจนอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะคุณกับเขาจะไปยังไงต่อ1เหรียญ <laughs> นะคะอารมณ์โรแมนติกมามากนะคะดีดีมากๆเลย1เหรียญคือการเริ่มต้นที่เห็นคุณค่าของกันและกัน ไม่สามารถที่จะตัดความรู้สึกที่ผูกพันน่ะเพราะเวลานอนยังนึกถึงหน้ากันอยู่เลยนะคะ นึกถึงหน้าเนาะฝันถึงมีอะไรที่เหนี่ยวนำให้กลับมาระลึกถึงกันและกันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันเป็นเวลาที่ไม่สามารถที่จะทนต่อความคิดถึงได้อีกต่อไปอะ The Lover คือพลังงานความรักกำลังทำงาน กามเทพกำลังทำงานให้กับคนทั้งคู่แล้ว อาจจะได้มีการเริ่มต้นในแง่ของการแสดงออกทางความรักใหม่ ที่มันไม่มีฟอร์มอะไรต่อกัน ไม่มีการปิดกั้นความรู้สึกแล้ว The Fool คือปล่อยอะสบายๆเหมือนคนที่ไม่เคยผ่านความเจ็บปวดมาเนาะเหมือนคนที่เริ่มจีบกันใหม่นะคะ ไพ่ของการเดินทาง การเดินทางไปต่างประเทศการสัญจร เป็นไพ่ในเรื่องของการอาจจะชักชวนการเดินทางนะคะ เพื่อ ไปละลายพฤติกรรม ไปละลายความเจ็บปวด เรื่องราวอะไรที่ค้างคาในความรู้สึกในอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะมาแบบปุบปับกระทันหันเหมือนกันคนนี้นะ มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะคะ มาเพราะความคิดถึงคุณมากแหละนะคะอยากมาหาคุณหรือคุณอาจจะอยากไปหาเขาก็ได้ เรื่องราวสลับกันได้นะ แต่อย่างน้อยก็คือรู้ใจรู้ความรู้สึกของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ นั้นเหตุการณ์ทางความรักนะ มันอาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่มันมั่นคงมากนะ จะได้ให้โอกาสในความรักครั้งนี้ขอโทษ และเกิดการเรียนรู้ด้วยว่าควรจะปรับปรุงตัวอย่างไร ควรจะทำกันอย่างไงนะคะ แล้วเป็นไพ่ที่คุณรู้สึกว่าคุณทั้งคู่มีเคมีต่อกันมากๆนะ มันจูนกันได้ดีนะคะ Love yourself first นะคะ เป็นพลังงานของการ รักตัวเองนะเขาอาจจะรักตัวเองหรือคุณรักตัวเองก็ได้ มันจนมันกลายเป็นพลังงานที่นำพาให้เกิดความรักครั้งใหม่ที่มันดีกว่าเรื่องราวในอดีตอะอดีตนี้พังมาก บอบช้ำมากนะคะ นั้นเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันลัคนากันสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อในดวงความรักนะคะของ คนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันเป็นยังไง พลังงานความรักของคนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ จริงๆนึกถึงความมั่นคงเรื่องของเงินเงินทองทองนะ การต่อสู้นะคะ เพื่อรักษาตำแหน่ง รักษาเกียรติยศของตัวเองก็ได้นะคะ แต่มันแฝงไปด้วยการมีทิฐิในตัวเองสูงมาก อาจจะเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้นะ ความรักครั้งนี้มันขับเคี่ยวกันนะคะ ในเรื่องของความอึดความทนนะ ก้าวไม่เท้านะคะ พยายามที่จะ อยากจะเลิกอยากจะออกจากกันแต่มันมีความรู้สึกแบบเหมือนยึกยึกยักยักนะ หรืออยากจะเดินหน้าในเรื่องของความรักก็ไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนอ่ะมันมีความกล้ากล้ากลัวอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะมัน พวกคุณอาจจะมีเรื่องนะคะ มีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้ว อยากจะแยกอ่ะแต่ตอนนี้ชาวราศีกันลัคนากันเหมือนรู้ใจตัวเองนะคะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นที่จะพูดถึงการวางแผนครอบครัวร่วมกัน การใช้ชีวิตร่วมกัน การปรับตัวเข้าหากันและกันใหม่ แล้วก็ไพ่ Justice คือการให้เกียรติต่อกันนะ คุยกันแบบด้วยความสมานฉันท์นะคะ ด้วยความสามัคคี การฟังในปัญหาความทุกข์ของกันและกันมากขึ้น มันจะไม่ประมาณว่ายึดมั่นถือมั่นว่าฉันถูกเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นความรักของคุณมันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ถ้ามองผิวเผินอะจะมองไม่ออกว่าเปลี่ยนแปลง เพราะพวกคุณไม่ได้แสดงความหวือหวาอะไรออกมา แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วจะรับรู้ได้ว่ามันปลอดภัยแล้ว มันจะมีการคุยหรือจะมีการวางแผนแบบชีวิตระยะยาวไปร่วมกันนะคะ เขารักคุณไหมนะคะ คู่รักของชาวราศีกันลัคนากันเป็นอย่างไร เขารักคุณไหม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ โอ้คนนี้ เขาอาจจะเจ็บปวดกับความรักที่พวกคุณอาจจะมีมือที่3เข้ามาแทรก มีบุคคลอะไรมากมายต่อความรักความสัมพันธ์นี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความเป็นครอบครัวมันก็ยังอยู่นะคะ อาจจะเป็นความกลัวที่จะสูญเสียกันและกันไป หรืออะไรที่เป็นข้อมูลที่ถูกบิดเบือนเนาะ อาจจะมีคนใส่ร้ายป้ายสียุทำให้พวกคุณทะเลาะกันแตกแยกกันอะ มันถึงเวลาที่จะยุติแล้ว อาจจะเกิดความรักที่ดีต่อกันขึ้นมาใหม่นะคะ อาจจะชวนกันไปเที่ยวแหละไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะ ปลดปล่อยความรู้สึกของความเจ็บปวดแล้วแบบ นับตั้งแต่ศูนย์กันใหม่เลยนะ เนี่ยไพ่ The Hangman มีคนพยายามจะให้พวกคุณเลิกจากกัน แยกจากกัน เป็นความไม่ปรารถนาดีแบบรุนแรงมากๆนะ แต่พวกคุณอึดนะ <laughs> นะคะ อึดมากจะเลิกก็ไม่เลิกนะ แต่สุดท้ายมันเป็น part ของการขอโอกาส ขอให้อภัย หรือสิ่งดีๆอ่ะ ความดีสิ่งใดที่เคยช่วยเหลือกันอยู่มันยังติดค้างอยู่ในความทรงจำแล้ว ความดีนั้นแหละค่ะ ยังจะกลับมาเป็นสะพานช่วยในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ หรือเขาอาจจะเห็นความดีของคุณ หรือคุณเห็นความดีของเขาก็ได้นะคะ ไพ่พลังงานไพ่ดีมากนะ คุณจะมีความสุขนะคะ ความเจ็บปวดอะไรที่เคยเกิดขึ้นนะอาจจะเหมือนให้โอกาสกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่นะ พรหมลิขิตนะ กรรมเทศกำลังทำงาน ใครที่แยกบ้านกันอยู่เลิกกันไปแล้ว อาจจะมีการติดต่อสื่อสารทักเข้ามาหาเพื่อปรับความเข้าใจทำความเข้าใจกันใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจนะคะ ช่วงเวลาที่ดีของคุณกำลังจะเกิดขึ้น อยากมีลูกด้วยกันนะคะ อยากแสดงความรักอยากแบบเปิดเผยอยากเปิดใจทุกสิ่งทุกอย่างออกมาด้วยนะคะก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ของเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะขอบคุณแฟนๆในการติดตามสนับสนุนนะคะก็ หวังว่าคอนเทนต์นี้นะจะเป็นกำลังใจให้คุณมีความสุขมากๆให้คุณรู้สึกว่า ช่วงเวลาที่เราดาวที่สุดเนี่ยยังมีคอนเทนต์เนี่ยนะคะที่ทำมาเพื่อคุณนะคะที่เข้าใจในความรู้สึกของคุณอยู่ก็ได้นะคะขอให้แฟนๆนะเกิดความผ่อนคลายนะคะจากปัญหาในเรื่องของความรักให้ผ่านทุกอย่างไปให้ได้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะขออนุญาตพูดถึงสีผึ้งหน่อยนะคะเพราะว่าหลายท่านอาจจะเห็นแล้วหลายท่านก็อาจจะเพิ่งเข้ามารับชมในคอนเทนต์นะคะเพราะฉะนั้นขอนำเสนอต่อเนื่องทุกคอนเทนต์นะ ตอนนี้คืออ้อทำสีผึ้งออกมาภายใต้แบรนด์พุนชินะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีกำหนดการว่าจะทำระยะยาว หรือระยะสั้นนะคะเพราะว่าเป็น ทำขึ้นมานะจะทำไปเรื่อยๆนะคะแต่มันพูดยังไงดี เหมือนงานหลักๆของเราคืออาจารย์สอนดูดวงนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของการทำคอนเทนต์ดูดวงมากกว่าอันนี้คือจุดยืนนะแต่นี้อาจจะเป็น option เสริมที่มาช่วยนะคะช่วยแฟนๆช่วยผู้คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากในเรื่องของกิจการค้าขายนะคะสีผึ้งของภายใต้แบรนด์พุนชีนะคะเป็นสีผึ้งพุทธคุณพม่าโบราณนะคะตัวนี้ชื่อเศรษฐีเงินล้านนะคะทำพิธี3วัน3คืนด้วยเป็นพุทธคุณที่ทรงพลังมากๆนะคะจะไม่มีในเรื่องของอาถรรพ์นะคะในเรื่องของการใช้ไปแล้วของจะเข้าตัวพลังงานไม่ดีจะเกิดขึ้นกับเราจะเกิดเรื่องร้ายกับเราอันนี้สบายใจได้ไม่มีนะคะคนละเวอร์ชันคนละแบบของเราพุทธคุณขั้นสูงนะคะเน้นในเรื่องของบารมีนะคะก็เลยเป็นแรงเหนี่ยวนำที่จะนำพาความสำเร็จในเรื่องของการค้าขายมาได้นะคะ สำหรับตลับนี้นะคะ จะสีแดงนะคะเป็นสีแห่งชัยชนะนะคะ เนาะตัวอ้อเป็นคนที่ชอบสีแดงมากๆก็เลยลงสีแดงอันนี้แต่สีแดงนี้เป็นสีแดงของดอก กุหลาบเวียงพิงนะคะดวงด้วยแผ่นทองฟุตเกตให้อย่างดีเลยนะคะจะเศรษฐีเงินล้านตัวนี้จะเน้นในเรื่องของวาจาเรียกทรัพย์การเจรจาที่ประมูลแข่งขันหรือใครที่เป็นเจ้านายเจ้าของร้านเจ้าของบริษัทกิจการต่างๆที่จะต้องมีบริวารควบคุม control ตัวนี้เหมาะมากๆนะคะเพราะเน้นในเรื่องของอำนาจบารมีหรือผู้คนที่คุณเป็นเซลล์อ่ะคุณจะต้องทำยอดเยอะๆต่อเดือนตรงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสามารถช่วยให้คุณปิดยอดได้เพราะว่าทาไปแล้วเน้นคำพูดเจรจาเนาะนะคะแล้วก็สีผึ้งตัวนี้นะคะจะ ใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะใครที่เป็นสายต่างประเทศผู้ทำธุรกิจร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่แนะนำอยากให้เป็นตัวนี้นะคะตัวนี้นอกจากจะมีพุทธคุณในเรื่องของวาจาเรียกทรัพย์ยังมีพุทธคุณพระคาถากันอาถรรพ์ไสยศาสตร์ให้ด้วยนะคะอันนี้ลงให้นะคะ อยู่ที่ตลับละ 1,999 บาทใช้ได้นานนะคุณอย่าคิดว่าแบบแพงเราไม่คุ้มนะอันนี้จะแบบ เต็มตลับอะค่ะถึงก้นตลับลึกๆเลยนะคะแล้วก็สามารถทาระหว่างวันได้นะคะเหมือนเป็นลิปบาล์มบำรุงริมฝีปากได้เลยนะคะอ่ะตลับอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้เมตตามหานิยมนะคะมาในรูปแบบของตลับเงินกลมเรียบนะคะเป็นสีขาวขุ่นนะคะมีกลิ่นของดอกกาสะลองอ่อนๆนะแล้วลงด้วยแผ่นทองดูเลยลงให้เต็มเลยนะคะ1แผ่นคือ1ตลับจริงๆนะคะ สำหรับตัวนี้จะเน้นพลังงานน่ารักน่ารักนะคะเมตตามหานิยมว่าจะเรียกทรัพย์เหมือนกันแต่เน้นในเรื่องของผู้คนเมตตาอุปถัมภ์ ผู้คนเกิดความเห็นอกเห็นใจเกิดความเอ็นดูต่อเรานะคะค้าขายกิจการทั่วไปได้นะคะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะที่คุณจะต้องพบปะเจอผู้คนอันนี้บูชาได้นะคะเนาะแต่อาจจะไม่ได้มีการลงคาถากันไสยศาสตร์นะคะต้องบอกมันจะแตกต่างกันนะคะตอนนี้อยู่ที่ตลับละ999 บาทนะคะถ้าใครบัดเจ็ตไม่ถึงอ่ะ จริงๆไม่มีข้อห้ามคุณสามารถแชร์ตังกันแล้วบูชาได้นะแต่พอได้แล้วไปแล้วคุณต้องแบ่งตลับกันไม่สามารถที่ จะเอาหลายๆมือนะมา จิ้มในสีผึ้งแล้วทาร่วมกันตลับเดียวอันนี้เขาเป็นข้อห้ามไม่ได้นะคะเพราะว่า บางคนแบบดวงชะตาเป็นแบบนี้บางคนเป็นแบบนี้ มันอาจจะถึงกันได้เพราะฉะนั้น แยกตักแยกได้ไม่มีปัญหานะคะสีผึ้งแบรนด์พุนชิของแท้จะไม่มีพระคาถาให้สวดนะคะ ไม่มีพระคาถาให้สวดแต่ไม่ต้องกังวลนะคะพระคาถานะคะอยู่ในเนื้อสีผึ้งเนี่ยละเอียดยิบเลยคือทำพิธีปลุกเสกที่ค่อนข้างทรงพลังมากๆในส่วนนี้นะคะก็ ใครสนใจบูชาได้นะคะคุณสามารถทาระหว่างวันนะคะเหมือนบำรุงริมฝีปากได้นะตักใส่ตลับเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะติดกระเป๋าไปก็ได้ถ้าคุณไม่ชอบพกอะไรตลับใหญ่ๆนะคะหวังว่าแฟนๆนะคะจะ มาอันนี้นะตัวนี้จะเป็นในเรื่องของเรียกเงินเรียกทรัพย์ความสำเร็จทุกๆอย่างให้คือหลายๆท่านมาบูชาไปแล้วก็กลับมาขอบคุณนะคะว่าได้รับผลดีกิจการดี feedback ดีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามานะคะก็ใจฟูตามนะใครที่บูชาไปแล้วนะคะแล้วรู้สึกดีมากเนี่ยคุณกลับมาบูชาได้รีบเก็บไว้ได้เลยนะคะเพราะว่า อ้อมไม่ได้การันตีว่าจะทำสีผึ้งตัวเนี้ยไปตลอดนะคะเป็นระยะเวลานานๆต่อเนื่องคือมันไม่มีแผนอะไรคือ ทำไปเรื่อยๆเพราะด้วยจุดยืนของเราจริงๆคือการเป็นครูสอนอาจารย์สอนดูดวงอะนะคะแล้วก็ ในส่วนของเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นนักทำนายดวงส่วนตัวด้วยแค่นี้เราก็รู้สึกว่า มันกินเวลาของเราไปเยอะแล้วในส่วนนี้คือเราทำมาใน volume เล็กๆนะคะที่สามารถบริหารจัดการได้ง่ายๆนะคะไม่ได้ทำอะไรที่มันใหญ่โตเพราะฉะนั้น ใครสั่งทันก็คือทันในแต่ละล็อตนะคะแต่ละล็อตเนาะสนใจรีบสั่งได้เลยนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆนะคะเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นการเหนี่ยวนำความสำเร็จให้อีกเป็นตัวช่วยนะคะคุณใช้แล้วคุณก็ต้องขยันนะใช้แล้วคุณนั่งเฉยๆไม่ได้ขยันทำงานขยันบริการลูกค้าขยัน พูดอะไรเงี้ยแนะนำสินค้านะคะ แต่สีผึ้งนะคะ ของบุญชีห้ามสาปแช่งใครเป็นอันขาดนะคะ ไม่ได้ต้องพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล ได้เงินจากการค้าขายมาแล้วขอให้มันทำบุญนะคะ ช่วยเหลือสังคมในส่วนที่คุณไหวไม่จำเป็นต้องโหมกระหน่ำทำบุญอะไรหนักขนาดนั้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆนะคะ และขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวยังรับเหมือนเดิมนะคะ แต่อาจจะไม่ได้มีคิวแน่นหมายถึงว่าคิวต่อวันที่มันแน่นเกินไปเหมือน 2-3 ปีที่ผ่านมา เพราะว่าด้วยทำการทำงานหนักเกินไปก็เลยอยากเบรกอยากพัก นะคะ เพราะฉะนั้นคิวต่อวันอาจจะจำนวนไม่มากนะคะ เพราะนั้นบางคนทักมาอาจจะบอกว่าได้คิวยากตรงนี้ช่วงนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ มันอยู่ในช่วงแบบ กำลังฮิวตัวเองกำลังเซตตัวเองกำลังจูนตัวเองใหม่นะคะ แล้วเชื่อว่าการให้เวลาตัวเองในการปรับพลังงานเนี่ยนะคะ มันจะมีผลต่อการทำงานที่มีคุณภาพมากๆในอนาคตนะคะ ขอบคุณแฟนๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จากใจจริงๆ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ